ค่ะพี่โอเป็นยังไงบ้างวันนี้มาเติมหน้าผากอีกแล้ว
ชิลเลยค่ะ ก็คือเติมปุ๊บไปเดทได้เลยค่ะสวยเลยทันใดค่ะ
<laughs> ใช่ไหมคะ ไม่บวมไม่บวม
ไม่บวมค่ะ นี่ค่ะ คือเพิ่งเติมเลยค่ะ น้องน้องหมอทำเก่งมากแล้วก็แป๊บเดียวเท่านั้นค่ะ
อืม
แล้วก็คือมันจะไม่รู้สึกแสบไม่รู้สึกเจ็บอะไรใดๆทั้งสิ้นเลยค่ะ
<laughs>
อาจจะตึงเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้คือข้อดีของการเติมฟิลเลอ่ร์
ใช ค่ะ ดีมากเลยสวยเลยค่ะคืออันที่เติมไปแล้วก็คือสวยแล้ว
<laughs> อืม
อันนี้มาเก็บตรงนี้นิดนึงในช่วงระหว่างหางหัวคิ้วที่เราชอบแสดงอารมณ์ทางสีหน้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะทำให้ตรงเนี้ยเหี่ยวแล้วก็ย่นได้เราก็สามารถใช้ฟิลเลอร์เติมเข้าไปได้ให้เต็มนะคะ
ใช่ไหมคะเลิศ <laughs>
ก็จะดูเด็กอ่อนกว่าวัยไป10 ปีได้เลยค่ะ
ใช่โดยรวมชอบนะคะพี่โอ๊ค
ชอบมากค่ะ
อืมงามมากเลยค่ะมาต่อ EP จาก EP ที่แล้ว
ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอยู่ง่ายมากขึ้นนะคะ ตื่นมาก็สวยเลยค่ะ
อืม ใช่ไหมคะคือการงานดีขึ้นไหมคะพี่ตั้งแต่เติมนะคะ
ดีค่ะรับทรัพย์เลยนะคะโหงวเฮ้งสำคัญนะคะ ขอบอกเลยคือหน้าผากเนี่ยสำคัญมากไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินหรือแม้กระทั่งความรักนะคะ แล้วก็ทำให้เราดูอ่อนกว่าวัยด้วยนะคะ
อืม อืมเลิศมากเลยก็เลยทำให้เรามั่นใจมากขึ้นเนาะจ้ะพี่
ใช่ ใช่ค่ะ ควรแนะนำนะคะ หน้าผากสำคัญสุดค่ะ ควรจะเติมหน้าผากให้เติมเต็มตลอดเวลาค่ะ
อืมคือเติมที่นี่คือเนียนไม่โป๊ะ
เนียนไม่โป๊ะและสวยสุดละค่ะ มั่นใจได้เลยว่าสวยกลับออกไปเดทได้เลยค่ะ วันนี้มีนัดเดททานข้าวนะคะ
<laughs> เลิศคือถ้าใครไม่อยากบวมไม่อะไรคือฟิลเลอร์คือตอบโจทย์ที่สุดเนาะพี่เนาะ
ปังมากค่ะ ไม่ต้องกลัวจะช้ำหรือบวมเลยค่ะ ฟิลเลอร์ตอบโจทย์ก็คือว่าคุณฉีดปุ๊บไปทำอะไรได้ปกติเลยค่ะ
อืม
ค่ะอาการใดๆก็ไม่มีเลยค่ะ
โอเค สวยงามมากขอบคุณค่ะคุณพี่มองตรงนะคะเลิศมาก
ค่ะ
หวานสุดกรุบมากขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ